ปัจจุบันโลกธุรกิจกำลังเผชิญกับ disruption ครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่เข้ามาแทนที่งานรูทีนบางส่วน หรือความต้องการของลูกค้าในตลาดที่ไม่หยุดนิ่ง หลายองค์กรจึงต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ด้วยกลยุทธ์ใหม่ๆ กลยุทธ์เหล่านั้นต้องอาศัยผู้นำที่มีทักษะในการบริหารทีม เพื่อผลักดันผลงานให้เป็นไปตามเป้าหมายขององค์กร คำถามคือ ผู้นำในองค์กรของท่านมีทักษะในการบริหารจัดการตามที่คาดหวังหรือไม่ แล้วท่านจะรู้ได้อย่างไร เค ซี ที ได้เตรียมโซลูชันสำหรับการพัฒนาผู้นำในหลายมิติ ตั้งแต่เครื่องมือประเมินผู้นำในด้านต่างๆ โปรแกรมการพัฒนาผู้นำที่ปรับแต่งเฉพาะองค์กร และโปรแกรมพัฒนาทีมผู้นำให้สามารถทำงานสอดประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โซลูชันเหล่านี้จะทำให้องค์กรของท่านมีทีมผู้นำที่พร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลง และนำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ ถ้าอยากให้เราร่วมพัฒนาผู้นำที่ใช่ในองค์กรของท่าน สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อพูดคุยเบื้องต้นได้เลยค่ะ